สวัสดีครับ ผมบิ๊กพูลทวีครับ ก็มาตามคำเรียกร้องของพี่ๆนะครับว่าลงตะกรุดแล้วทำไมไม่บอกพุทธคุณอ่ะตะกรุดไมยราพสะกดทัพนะครับของหลวงพ่อชำนาญวัดชินวรารามนะผมจะพูดให้ฟังตั้งแต่ต้นเลยนะ ทำจากเนื้อตะกั่ว แล้วก็ถักเชือกหรือสายสิญจน์แล้วก็พอกผงยานะครับผงยาเนี่ยคือผงยาหนึ่งคือผงผงอิทธิเจผงตีนิสิงเหผงปัทมังนะครับผงมหาอำนาจผงมหาราชนะครับก็จะโรยไว้แล้วก็ คุมด้วยลักนะครับผมก็เอาเป็นว่าเป็นประมาณนี้แล้วส่วนพุทธคุณเนี่ยถามว่าเด่นเรื่องอะไรเด่นเรื่องการขึ้นลงขึ้นศาลหรือคนที่ถูกรังแกถูกย่ำยีนะครับหรือใช้คำว่าโดนคุณโดนของเกี่ยวกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับหลวงพ่อท่านก็เด่นเรื่องนี้ คนอื่นนะส่วนใหญ่เขาจะมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลแต่ผมประสบการณ์ส่วนตัวคือ ตะกรุดของหลวงพ่อเอาไปแขวนแล้วคนที่เขาโดนแขวนไม่ใช่ดอกนี้นะคนที่เขาแขวนไปแล้วอ่ะเขาโดนของอ่ะ เขาอ้วกอ้วกออกมาเลยนะ ซึ่งเราคงไม่ต้องไปสาธยายมากแต่เพียงเราจะบอกว่าตะกรุดรุ่นนี้เด่นดีหลายด้าน การคุณการของระงับเหตุเพศภัยในสิ่งที่ไม่ดี คนคิดร้ายคิดไม่ดีกับเรานะครับมันจะแบ็กกลับไปหาเขาเลย นะครับก็ของหลวงพ่อชำนาญนะครับยังไงก็ลองไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมดูได้นะครับอันนี้ผมทำเท่าที่ผมสามารถทำได้นะครับขอบคุณครับ